ครับสวัสดีครับช่องทำอยู่ทำกิน chanal นะครับผม วันนี้ผมจะพามา ปลูกไผ่ครับ นี่คือไผ่ที่เรา ควบแน่นไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะครับผม นี่แหละครับผม กิ่งแตกใบครับ แตกยอดกัน เยอะแล้วครับพอดีวันนี้ ได้ฤกษ์ยามงามดีครับฝนตกปล่อยๆนะครับผมก็เลยว่าจะเอาไปปลูกที่ ริมคลองครับริมคลองข้างบ้านนะครับผม นี่แหละครับผม เดี๋ยวเราจะ ทำการ ถอนออกจาก นี่เลยนะครับ ถอนออกจาก ล้อยางควบแน่นของเรานะครับ นี่คือล้อยางควบแน่นของเรานะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาออก แล้วก็เอาไปปลูกเลยครับ ว่าตอนนี้ก็ฝน ปล่อยๆกำลังจะ น่าจะปลูก กำลังน่าจะเกิดดีนะครับ ออกก่อนครับผม เราควบแน่นไว้ ไม่ตายเลยครับ นี่ครับ โอกาสรอด 90% ครับผม ควบแน่น <coughs> การควบแน่น <coughs> เง่าไผ่นะครับ เป็นการขยายกิ่งไผ่ได้ดีมากเลยนะครับผมการควบแน่น รากเขาแน่น แน่นมากเลยครับผม เดี๋ยวให้ดูรากเขานะครับ เอา ถอนกัน แบบ จะเลยครับโอ้โหแน่นกันครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ ดูรากครับผม เงา นะครับผมแตกรากแล้วครับ เราก็จะเอาไปปลูกกันครับ นี่ครับ ดูรากครับ นี่ก็ออกรากอยู่นะครับผม ดูต้นนี้นะ ดูต้นนี้นะ โอ้โห นี่ครับ รากเยอะเลยครับผม ขาวๆ โอ้โห ดีครับปลูกอย่างนี้ครับไม่ตายครับผม นี่ครับ ใบก็ออกเยอะแล้วนะครับผม ใบ ปลูกนี้ไม่ตายครับโอกาสรอดเยอะครับ นี่ครับ เราก็ถอนให้ปลูกเลยครับ ถอนไปเรื่อยนะครับผม อุ้ย โอ้โห นี่หลุด ปลูกมาแล้ว นี่ครับ ตัวนี้ตายครับไม่เกิด ตายก็มีนะครับ มันจะตายนะ โอกาสรอดเยอะครับ นี่ รากเต็มเลยครับ โอกาสรอดอย่างเงี้ยปลูกโอกาสรอดเยอะเลย นี่ครับ ค่อยๆถอนนะครับ แต่ก็โอ้ โห ลงไป ในดินนะครับเวลาเราถอนออกมาเนี่ย มันจะรากเขาจะขาดนะครับ นี่รากขาดแล้ว รากขาดแล้วครับ ต้อง มือโกยๆ ขอสักหน่อยนะ ลากออกมาโอ้นี่ นะ โอ้ลงลึกนะ โอ้โหตัวนี้ รากบานเลยครับพี่น้องโอ้โห อย่างนี้เกิดชัวร์ครับ ไป เอาไปปลูกกัน ดึงเลย ยังไงก็ <coughs> ดึงออกเลย ขาดหน่อยไม่เป็นไร เดี๋ยว ทนอยู่แล้วครับไผ่ ทนอยู่แล้ว ทนอยู่แล้วไผ่อ่ะ โอ้ น่าดึงเลย <laughs> ต้องดึงค่อยๆดึงฮะเสีย ก็ลากเขาลงลึก นี่ฮะ โอ้โหนี่ การรอดเยอะครับอันนี้ ใครที่ดูคลิป ตอนผมควบแน่นไผ่กิมซุงครับก็ย้อนไปดูได้นะครับวิธีการควบแน่น นะครับผม ควบแน่นแบบง่ายๆนะ นี่ก็ ลากลงลึกเราต้องพยายามเอาลากเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่าเนี่ย ว่าโอกาสรอดนี่เยอะเยอะนะ ถ้าลากเข้าไป ด้วยก็โอกาสรอดนี่มีสูงมาก ลากเต็มเลยครับ ลากบานเลย นี่ครับ โอเค แค่นี้ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยนะครับผมไป โอเค อ๋อดูให้ดูก่อน นี่ครับผม แตกบงแตกใบเรียบร้อย อย่างนี้ปลูกเกิดชัวร์ครับผม เดี๋ยวเราไปปลูกกันครับนะครับ ตอนนี้เรามาปลูกกันเลยครับผมเดี๋ยวฝนจะมาแล้วครับผม ครับ อันนี้คือ ไผ่เก้าดาวนะครับพอดีผมซื้อมานะครับต้นละ200ก็เลยจะมาปลูกพร้อมกับ ไผ่กิมซุงแล้วก็ ไผ่ ซางหม่นนะฮะ นี่คือไผ่ซางหม่นนะครับผม พอดีผมตอนมาครับผมเหลือหนึ่งต้นนะครับเหลือต้นเดียวนะฮะ แล้วก็ เป็นไผ่ที่ผม ทำควบแน่นไว้นะครับผมเป็นไผ่กิมซุงนะครับไผ่ตงลืมแล้งนะครับผมนี่รากเขานะครับผม เอาเรามาปลูกกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาปลูก ไผ่เก้าดาวก่อนนะครับไผ่เก้าดาวนะฮะ นี่คือไผ่เก้าดาวนะครับ ครับ และก็คือนี่ก็คือ ปุ๋ยนะครับปุ๋ยขี้ควาย นะครับ ที่ได้มาจากเพื่อนบ้านนะครับ ครับก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปพอประมาณนะครับ แล้วเราก็ ผสมดินก่อนนะครับ ผสมดินเลย ฝนใกล้จะมาแล้วครับรีบปลูกครับช่วงเย็น ครับผม นี่นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับผม โอ้มืดมาเลยครับผมต้องปลูกแล้วเดี๋ยวไม่ทันครับ วันนี้ปลูก ขุดหลุมไว้34 หลุมนะครับพี่น้อง เราจะมาปลูกไผ่ริมคลอง ข้างบ้านครับข้างบ้านผมเอง ข้างบ้านเป็นคลองพระปรุงครับ กันน้ำเซาะนะครับผม นี่ครับลงไปเลยครับผมปึ๊บนี่ฮะ หลังจากนั้นก็ เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหน่อยหนึ่งครับผม ใส่ไปเลยพอครับ นี่พอครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็ถมลงไปเลยครับ นี่ครับ แล้วก็เหยียบ ให้ดิน เหยียบให้ดินชิดกับรากเขาหน่อยนะครับ นี้จะได้รากเขาจะได้ เดินได้ไวนะครับ เหยียบข้างๆเขาครับ ข้างๆให้ติดกับ ราก ดินที่เราขุดมานี่นะครับ แค่นี้ก็โอเคแล้วครับผม เรียบร้อยครับนี่คือไผ่เก้าดาวนะครับผม เรียบร้อยครับลงดินแล้ว โอ้มืดมาเลยครับพี่น้องดูครับ ดู ดูนู่นครับมืดมาแล้วครับผมต้องรีบปลูกแล้วครับผม นี่คือไผ่กิมซุงที่เราควบแน่นไว้นะครับ ปลูกต่อไปก็จะเป็นนี่ครับ ไผ่ ไผ่อะไรเมื่อกี้ <laughs> ฝนจะมาแล้วครับพี่น้องต้องรีบหน่อย ไผ่ซางหม่นนะครับปลูกต่อไปเลยครับไผ่ซางหม่น ซางหม่นเราครับ มีไฟอยู่ไหนโอ้อยู่นี่ ฝนจะมาแล้วครับพี่น้อง ต้องรีบปลูกเลย เดี๋ยวไม่ทันนะครับผม ฝนมาแล้ว มาแล้วครับ นี่ครับ นี่โอเคแล้วครับผม กิมซุงเลยครับ นี่ครับไผ่กิมซุงของเราตอนไว้ครับ ก็ใส่ถุงดำถุงขาวใส่ได้หมดครับ นี่ครับกิมซุงตอนครับ กิ่งตอน โอเคครับลงเลยครับผมปึ๊บ เอา นี่ครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่หน่อย พอครับ ไป ใส่ไปเลยครับ สังเคราะห์แสง โอเคครับเสร็จครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ กิมซุงเลยครับ ต่อไปกิมซุงเลยครับผม ซุงเลยครับผม มาแล้วครับฝนมาแล้วครับ ต้องเก็บกล้องก่อนนะครับผม โอเคครับผมฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมฝนมาแล้วครับรีบปลูก เก็บกล้องก่อนครับโอเคครับสวัสดีครับ